สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี ทะเลิงประเทศชาติไทยทวี มีชัยชโย
MotoGP วิถีไทย กับก้าวของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์งานระดับโลกฝีมือคนไทย สร้างความประทับใจให้ทั่วโลกได้ประจักษ์อีกครั้ง
This is MotoGP.
We've got the green flag that clears at the back. Bastianini completes on pole position. We are racing in MotoGP here in Spain. Martinez, Bagnaia, Aleix Espargaro coming around the outside, the eight-time world champion.
Inside.
Bagnaia will get him on the cutback.
Alex Rins, the reigning world champion now.
This is the moment. Here he comes into the Aspar corner. Marc Marquez leads the Spanish Grand Prix.
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการกีฬาแห่งประเทศไทย และบริษัท PTG Energy จำกัดมหาชน บริษัทพลังงานของคนไทย เพื่อเติมความสุขให้คนไทย อยู่ดีมีสุข และผู้สนับสนุนทุกท่าน ร่วมกับชาวบุรีรัมย์เสนอ สุดยอดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี PT Grand Prix of Thailand 2024 เริ่มต้นศักราชใหม่ของ MotoGP วิถีไทยที่จะสร้างความสุขให้คนไทย พร้อมความสดใหม่มากกว่าเดิม การันตีจากตัวเลขความสำเร็จอย่างท่วมท้นของการจัดการแข่งขันในปีที่ผ่านมา โดยตลอด 3 วันของงานมีจำนวนผู้เข้าชมถึง 179,811 คน และมีผู้ชมที่เป็นชาวต่างชาติเพิ่มขึ้น 11% สร้างรายได้หมุนเวียนทางเศรษฐกิจให้กับประเทศมากกว่า 4,493 ล้านบาท และเกิดการจ้างงานในจังหวัดเพิ่มขึ้น 6,426 ตำแหน่ง นำเสนอประเทศไทยสู่สายตาชาวโลกผ่านการถ่ายทอดสดการแข่งขันไปกว่า 200 ประเทศทั่วโลก เข้าถึงผู้ชมกว่า 800 ล้านคน PT Grand Prix of Thailand 2024 ก้าวเข้าสู่ปีที่ 5 ของการแข่งขัน MotoGP บนผืนแผ่นดินไทย โดยในปีนี้ได้ถูกเลือกให้เป็นสนามที่ 18 ของฤดูกาลการันตีความดุเดือดสุดมันแน่นอน มาร่วมจารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของไทย GP ที่มีความสุขที่สุดด้วยกันอีกครั้ง 25 ถึง 27 ตุลาคมนี้ ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์และร่วมส่งแรงใจเชียร์ให้ก้อง สมเกียรติจันทรา สร้างประวัติศาสตร์เป็นนักบิดไทยคนแรกคว้าโพเดียมอันดับ 3 บนผืนแผ่นดินไทยในโฮมกลางปี และก้องทัชกรลงสู้ศึกพาธงชาติไทยโบกสะบัดเกรียงไกรและคว้าชัยในโฮมเรส ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ร้าน 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศและ www.allticket.com PT Grand Prix of Thailand 2024
ครับก็ในนามของรัฐบาลไทยนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ต้องขอบคุณนะครับทาง PTG นะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า PT นะครับที่เข้ามาเป็น main sponsor ในครั้งนี้นะครับซึ่งก็เป็นครั้งแรกนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าด้วยศักยภาพของบริษัทนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันในเครือต่างๆเนี่ยก็จะทำให้การแข่งขัน MotoGP ปีนี้เนี่ยมีความคึกคักมีสีสันนะครับแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นนะครับก็เชื่อมั่นนะครับด้วยความพร้อมต่างๆโดย main sponsor ที่เป็น PTG นะครับก็การจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็จะสร้างความประทับใจไม่แพ้ครั้งที่ผ่านมาอย่างแน่นอนครับ
ทาง PT เองก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางด้านของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับโดยท่านผู้ว่านะครับและก็ทางด้านของ partner ต่างๆนะครับที่ได้เข้ามาร่วมกันสนับสนุนนะครับ PT ไทย GP นะครับในครั้งนี้ซึ่งเรามุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดกีฬาสปอร์ตในครั้งนี้นะครับจะเป็นที่ชื่นชอบของ คนไทยด้วยกันเองที่ชอบความเร็วนะครับแล้วก็ชาวต่างประเทศซึ่งจะช่วยให้ทางเศรษฐกิจของทางบ้านเรานะครับมีความ เขาเรียกว่าคลึกครื้นมากยิ่งขึ้นนะครับในตอนนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับในแง่ของทางด้านของ PT เราเองเนี่ยในครั้งนี้ก็ได้นำ สิ่งสปอนเนื่องจากเป็น main sponsor เราก็จะได้นำสิ่งดีๆมาส่งมอบให้กับทางด้านของสมาชิกชาว PT นะครับโดยสมาชิกที่เป็นถือบัตร PT Max Card Plus สีแดงนะครับ โชว์เพียงแค่โชว์บัตรก็จะได้รับส่วนลดทางด้านของบัตรเข้าชมนะครับมีส่วนลด 25% สำหรับบัตรอื่นๆก็จะมีส่วนลด 20% นะครับ เราหวังอย่างยิ่งว่าชาวไทยทุกคนนะครับจะได้เข้ามาเป็นส่วนร่วมนะครับในการสนับสนุนการแข่งขันนะครับ PT Motor GP ในครั้งนี้นะครับระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 ที่จังหวัดบุรีรัมย์สนามช้างนะครับ International Circuit ครับ